เรียกได้ว่าฮือฮาตั้งแต่รอบแนะนำตัวนะครับสำหรับนาราเคปกระเทยที่ล่าสุดเนี่ยเดินตามความฝันนะครับลุยออดิชั่นรายการดัง The Face Thailand Season 6 นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าอินรายการนี้สุดๆ ถึงขั้นว่าจำได้ทุกซีนเลย ล่าสุดนะครับนาราเนี่ยมาในลุคหุ่นเป๊ะหน้าปังนะครับพร้อมกับความมั่นใจที่เวอร์วัง แถมยังเรียกเสียงหัวเราะนะครับในช่วงของการเปิดตัว โดยเจ้าตัวเนี่ยได้พูดตลกนะครับแอบๆว่าหนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าพี่เต้กันตนาเนี่ยไม่ยกไมค์ถามหนูค่ะเพราะถ้าหนูมาที่นี่ไม่มีกรรมการถามหนู มันก็ไม่ใช่ The Face จริงๆ เพราะหนูต้องการที่จะเป็น The Face ค่ะพี่เต้ แต่ล่าสุดนะครับแฟนๆที่ติดตามนาราเนี่ยก็ต้องอ้าวไปตามๆกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนาราขอสละสิทธิ์การเข้าร่วมประกวดรายการ The Face Season 6 ซึ่งนารานะครับก็ได้เปิดใจในไลฟ์สดนะครับนาราได้บอกว่าถ้าเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยเราจะรับงานเองไม่ได้ ไม่มีเวลาไปหาเงินเนี่ยใช้คืนเจ้าหนี้ นาราเลือกเจ้าหนี้มากกว่าความฝันของตัวเอง เลยขอสละสิทธิ์เข้าไปในรายการ The Face ในครั้งนี้ แต่ถ้าใช้หนี้หมดแล้วเนี่ยนาราเขาก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับมาแข่งขันใหม่และสำหรับเหตุผลนี้นะครับสำหรับแอดเองเนี่ยก็เข้าใจนารานะ แล้วก็เห็นด้วยกับนาราที่คิดได้แบบนี้ เพราะว่าถ้าเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยนาราก็ต้องรับงานนะครับผ่านทางบริษัทผ่านทางรายการ นาราจะไม่มีว่ามาไลฟ์สดขายของได้จะไปออกรายการนี้ได้เอง อิสระการหาเงินของนาราเนี่ยก็จะไม่มีเลย และลูกหนี้ของนาราเนี่ยก็มีเยอะ และหนี้ของนาราเนี่ยก็เป็นก้อนโตด้วย ลูกหนี้เกรด A ของนาราเนี่ยมันก็มีน้อยนะที่จะรอเงินได้นานๆ